จะเรียนจบ ป.ใดนะ
มสี่
ฮะ
เรียนจบมสี่
เอ้ยนักเรียนบ้านเราประเทศลาวเนาะเฮ้ยเรียนจบ ม สี่ พากันออกจากโรงเรียนมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเบิด
เออ เออ
เป็นหยังคือบ่อยากเรียนต่อ
บ่ บ่ได้ก็ออกเบิดนะ บ่ได้ก็บ่มีไผเรียนต่อนะเดี๋ยวนี้
อืม ผู้ใดก็ออกเบิดเนาะเฮ้ยจบแค่ ม สี่ แล้วก็ออกโรงเรียน
เออ
มาเฮ็ดงานอยู่
เออบางคนก็ บางคนก็บ่จบฮอดมสี่
บางคนก็บ่จบฮอด ม สี่ ออกโรงเรียนมาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเบิด
เออ
โอ้ย อยู่ไทยมาเที่ยว หลิ้นมาหัวมาเที่ยวเบิ่งเที่ยวประเทศไทยมาย่างเลาะมาเลาะมาลองก็อย่างน้อยเราก็ยังมีบัตรท่องเที่ยวดีกว่าเราเข้ามาแบบบ่ถูกกฎหมาย
อืม
บ่มีบัตรอิหยังเลย
เออ
แต่ว่าติดที่แบบว่าเด็กน้อยนักเรียนนี่ติเนาะ บ่ทันได้จบ มสี่
เออ
บ่ทันได้จบ ฮอด ม สี่ มหยังก็พากันออกโรงเรียนเบิด
จบแล้ว
จบ มสี่
เซ็งแล้วล่ะ
อืมจบ ม สี่
เออ
อืม
เซ็งแล้ววังวันวันศุกร์ที่กำลัง
อืมอืม วันศุกร์วันวันศุกร์เนี่ยเนาะสิขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาไทยเนาะ
เออ
หลายอยู่บ่คนที่จะขึ้นมาไทย
ไล่ บางคนเขาก็กำลังพัก
เนาะคือว่าแหละส่วนหลายก็มีแต่เด็กน้อยนักเรียนเดะ พากันเซ็งอ่าแค่
เออ
ม สี่ ก็พากันออกโรงเรียนนะ เฮ้ย
อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด
เอออยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะเฮ้ยเฮ็ดนาแล้วก็สิมีหยังล่ะ นั่งเฝ้าตะกร้าก็บ่ไหวติล่ะ
อืม เออได้เขาก็ไปเบิดแล้ว
เออนั่งเฝ้าตะกร้าบัดบ่มีเงินใช้นี่ติล่ะอินเทอร์เน็ตเจ้าก็อยากเล่น บัตรเติมเงินเจ้าก็อยากเติม
เออ มันจะได้บัตรที่ไปพร้อมกัน
อืม
นี่มันสาลีหาเฮ็ดพร้อมกันเขาจนได้เบิดละ
เออ
ยังแต่ของเฮ็ดไป
เฮ็ดตั้งสามเดือนเนาะ
เออ
มันผิดนำที่ว่าผู้หญิงไปเป็นผู้ชายนี่ติล่ะต้องแก้ไขอีกโอ้ยน่าสงสาร
เออ
เสียเวลา เสียเวลาการทำมาหากินเรา
เข้าผัด
ผู้หญิงแท้ๆนะเฮ้ยยังไปใส่ชื่อผู้ชาย บ่เห็นบ่ตอนไปสัมภาษณ์ว่าผู้หญิงเปิ้นเจออยู่นะเฮ้ยมันบ่รู้จักบ่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ ขนาด
มันคือชั่วแท้
เห็นหดหูบนะเขาก็ยังไปเปลี่ยน
เออเห็นฮอดรูปผมยาวเปิ้นเจออยู่ก็ยังไปเปลี่ยนว่าผู้ชายแม่นสาดแท้
เออ
เฮ็ดพาสปอร์ตแนวใดแนวนี้มันก็เฮ็ดให้เราเสียหายตั่วเฮ็ดให้เราช้าเสียเวลา
เออ
การสิไปสิมาไสก็ดาย
มันจะฟ้องเพิ่นนี่ ได้เข้ากับสาวอยากไปเล่นกันยังไง
ข้อยเคยเห็นแล้วข้อยเคยเห็นแล้วเคสแบบนี้ฮะ
ยังอัน
เคยเห็นตรงที่แบบว่าเออผู้หญิงแท้ๆนี่นะนางแท้ๆนี่ไปใส่นะอันนั้นเท้า
อืม เออ
นางแท้ๆผมยาวมาเกิกอยู่นะเฮ้ยผมก็บักยาวจนเพียงแอวมันไปใส่เท้าเฉย
เออ
โอ้ย แสดงว่าเพิ่นบ่ได้หลับบ่ได้นอนยามกลางคืนมีแต่เลาะมีแต่เที่ยว
อืม
ตาถั่วละ เว้ามาแล้วก็เครียดให้ช่วงนี้ เงินแฮ่งเฟ้อของแฮ่งแพงเนาะ
เออ
ตาหน่าย
ของ ของยังแพงคุมื้อนี้
อืม จำสิแพง อินเทอร์เน็ตก็ใช้แป๊บเดียวก็เบิดละ เข้า YouTube เล่นมื้อเดียวก็เบิด
อ่า อืม มันบ่อนจะเลิกงานจักโมงซะ
เลิกงาน ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่ง
โอ้
เด็กน้อยเด็กเล็กหั้นแหละอีต้นเด็กน้อยเด็กเล็กหั้นแหละเขาดิ้นรนเนาะอยากเรียนเขาก็คิดว่าเออเรียนไปก็บ่มีหยังแม่นบ่ล่ะเรียนพอได้ความรู้ติดตัว
มี
เรียนพออ่านได้เขียนเป็นสมัยซุมื้อนี้
อืม
เรียนพออ่านได้เขียนเป็นบ่ได้เรียนให้เป็นเจ้าเป็นนายดอก เรียนเป็นเจ้าเป็นเออเรียนเป็นเจ้าเป็นนายก็บ่ได้เพราะว่าเงินเจ้าบ่พอ
เรียนสนั้นแหละ
อ่าเรียนพออ่านได้เขียนเป็น
อืม ต้องมีเงิน เวลา
ไปสู้ก็ต้องมาหาเอาหาอยู่หากิน
อืม
หาอิหยัง บรรเทาตัวเองคือว่าแหละ หาพอประทังชีวิตหาพอเลี้ยงชีพเว้าง่ายง่ายซะ
อืม
สิไปเรียนคือหมู่เป็นเพื่อเป็นเจ้าเป็นนายเอ้ย ผู้ดีแล้วงัวควายพ่อแม่ก็บ่เหลือพอโต
บางคนเขา
ไร่นาตากร้าพ่อแม่ก็บ่มีพอโต
เออ เขาเป็นความแพงจางเขา
อืมจ้างเขาอีกแล้วเนาะคันเราเรียนสูงอะเนาะ
เออ อ่ะ เราเรียนจบก็เพื่อสิได้กินเงินเดือน
ก็บ่เคิงมันเนาะ
อ่ะ
แต่อีต้นเด็กน้อยเนาะเฮ้ยวัยรุ่น
ขนาดเขามีเขาก็ยังออก
วัยรุ่นคนลาวจ้ะแต่อีต้น ขนาดคนที่เขารวยแท้ๆเขาก็ยังออกนะบางครั้งเขาก็คิดว่าเออ
เออ
ไปหาเฮ็ดอาชีพเป็นของตัวเอง
เขามาไทยเบิดโห
หาเขามาไทเบิดบ่
แต่คนรวยเขาบางคนเขาก็ไปไทย
อืม
ขนาดส่วนนะเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดมันปีนี้เขายังไปไทยหลังไปไทยเบิด
เออคนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดมันน่ะนะที่ว่ารวยรวยหั้นก็หลั่งมาไทเบิดบ่
เออเขายังหลังมา
โอ้ แสดงว่าเงินเฟ้อแรงเนาะ
คนไปไทยได้
เขาทนบ่ไหวติ
มื้อนั้นเขาก็บ้านนั้นเขาไปบักหลายคนนะ
มาจักคนคิดว่าซาวสามสิบพู้นแหล้วข้อยย้านเนาะหลายบ่อนรวมกัน ข้อยย้านแต่ละหมู่บ้านข้อยย้านไปจนเบิด
เออ
บ้านเราหั้นบ้านเราหั้น
เออ
มีผู้ใดแหน่ที่บ่มาไทข้อยย้านมีแค่หนึ่งหลังคาเรือนสองหลังคาเรือนเอง
มี บางคนเขาก็ยังทันละไปบางคนก็
อืมแต่วัยรุ่นหั้นบ่เหลือแล้วเนาะวัยรุ่น
เออ วัยรุ่นนี่บ่มี
วัยรุ่นลาวบ่เหลือแล้วนะพากันไห้ ไห้อยากมาประเทศไทยจะเป็นสา
อืม
เวียกงานบ่เฮ็ดประเทศอันนั้นวัยรุ่นลาวเจ้าพากันนั่งไห้ อยาก
อืม
อยากออกจากโรงเรียนมาเฮ็ดงาน มาประเทศไทยเอ้ย
ได้ก็ขึ้นไทยเบิด
อืมผู้ใดก็ขึ้นไทยเบิด คือว่าแหละประเทศไทยนี่บ่แม่นที่พึ่งแต่เป็นที่รอด
อืม มันหาเงินเด้
อืมหาเงิน ประเทศไทยนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นตัวเลือกแต่เป็นตัวรอด
อืม
เนาะ
เออ
<laughs> อีหลีหั้นแหละประเทศไทยบ่แม่นตัวเลือก แต่มันเป็นตัวรอดหั้นแหละ
อยู่ลาว อยู่ลาวเรานี่บ่รอดดอกคันว่าบ่ไป
<laughs> ลาว
สิเอาเงินมาแต่ไส
เออ บ่รอดอีหลีหั้นแหละแม่นเว้าถูกบ่รอด
อือของก็แพงเนาะ
เออของก็แพงอินเทอร์เน็ตเจ้าก็ใช้มื้อเดียวสิบพันกีบดิ้นมื้อเดียว
อืม มื้อเดียวก็เบิดเลยนะ
มื้อเดียวก็เบิด โอ้ย
ค่ากินค่ายาจะอีก
เอาแต่ละมื้อหมู่เจ้ากินอิหยัง เป็นอาหารหลัก
ฮะอาหารก็ กินเห็ดอาหารก็ซื้อปลามากิน
อืม ไปหาเห็ดหั้นนะ
เออ
เลาะป่าหาเห็ดหั้นบ่
เออ
อืมเบิดต่อหาเห็ดแล้วก็ ซื้อปลาแหน่ถ้ามีเงินเนาะ
อาหารก็ไป อาหารก็ไปคงไปซื้อของกิน
อืม
ของก็ความแพง
อืม เราไปโค้งเราไปซื้อของกินเราก็ต้องใช้เงินแม่นบ่ล่ะบัดนี้มื้อหนึ่งเราหาได้จักบาทจักกีบ
เออ หาบ่ได้มื้อหนึ่ง
แหน่มื้อหนึ่งหมู่เจ้าหาเงินบ่ได้พอกีบ
พัน พันหนึ่งหาบ่ได้นะมื้อหนึ่งนี่
อ้าวถามแหน่ว่าอยู่ลาวหั้นมีรายได้เข้ามาจักจัก จักกีบมื้อหนึ่ง
อือบ่รู้
แหน่ เพราะว่ามันบ่มีรายได้เข้ามาเลย
บ่มีรายได้นะอยู่ลาวนี่
อืม มีแต่รายออก บัดนี้ข้อยถามแหน่ว่าคันเจ้าเอาแต่รายออกอย่างเดียวเจ้าสิเอาเงินในไสล่ะ คันบ่อาศัยลูกที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็บ่แตกต่างแหล้วที่เขาดิ้นรนอยากมาไทยเนาะ
อืม เออรายก็บ่มี
มาแล้วมามามาโลดอีหล่า เอื้อยหางานให้แล้วก็มาโลดมัน
เออ เออวันศุกร์นี่แหละ
อืมมาโลด
เดือนละ
ผู้ใดอยากอยู่ก็ให้ ผู้ใดยังทนอยู่ได้ก็ทนอยู่ไปผู้ใดทนบ่ได้เขาก็สิตามมานำหลังหั้นแหละ
อืม
วันศุกร์ แม่นแล้ววันเสาร์วันเสาร์เจอกันเนาะวันเสาร์เจอกัน
เออวันเสาร์เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันโอเคส่ำนี้ละ
เออเออส่ำนี้แหละ
อืม